พบกับนักสู้นะครับอีก ท่านหนึ่งนะครับนะแข็งแกร่งครับนะแม้แต่สู้กับทหารยิงนกก็สู้มาแล้วครับนะขอตบมือดังๆต้อนรับ น้องนะครับณัทพัชนะครับนะอัคฮาดนะครับ ดังๆครับ
สวัสดีครับ ตื่นเต้น ไม่เคยขึ้นเวทีที่นี่มาก่อน ไม่เคยขึ้นเวทีที่อยู่ท่ามกลางจุดสวมรวมอำนาจแบบนี้ไม่เคย ชะเง้อแลตาไปทางไหนหันซ้ายนิดหน่อยเจอกองทัพภาคหนึ่ง ไอเราไม่อยากสนใจเดินไปเลี้ยวขวาปะเข้าบ้านพลเอกเปรม ตื่นเต้น ที่ได้มาพูดคุยที่นี่ นะฮะ และพี่น้องที่มาเนี่ยอย่างกองเนี่ยที่เขาตั้งไว้เนี่ยก็ช่วยกันบริจาคเล็กน้อยคนละแสนสองแสนพอแล้วไม่ต้องเยอะกว่านี้ เก็บไว้กินมั่ง เก็บไว้กินกันมั่งมาทีไรใส่บางคนใส่เป็นล้าน นะครับณเวลานี้ ในส่วนตัวผมเองหลายคนจัดให้เป็นคู่ชกระหว่างผมกับพลเอกประยุทธ์ ในกรณีล่าสุด ที่เอามาดิ้นบอกว่า อย่ากล่าวหา ว่าทหาร เอาสไนเปอร์มายิงประชาชน เพราะว่าไอ้ปืนชนิดนี้เนี่ยไม่ใช่สไนเปอร์เป็นแค่ปืนติดลำกล้อง และบอกว่าที่ตลาดนัดก็มีขายเอาไว้ยิงนก แล้วถ้ามันยิงนกได้เนี่ยนะ ผมเรียนแบบนี้ถ้ามันซื้อที่ตลาดนัดได้เนี่ยแล้วคุณจะของบประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน ล้านไปซื้อปืนที่บ้านเตี่ยคุณเลยไง นู่นเลยมาถึงปุ๊บโอเคออกงบประมาณมายื่นหนังสือถึงยาถึงนายกรัฐมนตรีของบประมาณสักสองหมื่นเพื่อไปซื้อปืนยิงนกที่ตลาดจตุจักรจำนวนสามร้อยกระบอก นะฮะแล้ววันนั้นเนี่ยผมได้เอาภาพไปดู ที่ว่าเป็นภาพ ที่คนหนึ่งเนี่ยกำลังใช้ปืนติดกล้องยิงและอีกคนเป็นคนชี้เป้า ก็บอกกับพลเอกประยุทธ์บอกว่าที่ท่านบอกว่ามันเป็นปืนยิงนกเนี่ย แล้วคนที่ยืนสองคนเนี่ยไอ้ปืนที่ใช้เนี่ยคำถามแรกเป็นปืนยิงนกใช่ไหม ประเด็นที่สองคนที่ยิงกับคนที่ชี้เป้านี่เป็นพ่อค้าตลาดนัดจตุจักรใช่ไหม คือมันเป็นคำพูดที่ตลก นี่ไงฮะเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ที่หน้ากองทัพภาคที่หนึ่งนะคุณฟังเสียงผมไว้นะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นตราบาป และเป็นข้อผิดพลาดที่สุดของกองทัพบกในประเทศไทยคุณจำไว้ แล้วเป็นบทเรียนราคาแพงที่สุด ว่าทีหลังจะเอาใครขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการทหารบกกรุณาอย่าไปจับฉลากกันเองในร้านหมูกระทะและได้มาแบบนี้ เป็นไงฮะ ได้มาแต่ละคน มันเป็นบทเรียนที่ราคาแพงที่สุดแล้ว แล้วนี่ออกมารับลูกส่งกันหมด ในคดีตอนนี้เนี่ยคืบหน้ารองอธิบดี ดี เอส ไอ ออกมาฉะโป้งโป้งโป้งทหารยิงทหารฆ่า ร้อนถึงประยุทธ์จันทร์โอชาแหกปากโวยวาย บอกว่าในตอนนั้นที่พี่น้องชุมนุม เอาทหารเข้ากระชับพื้นที่บอกว่ารัฐบาลอดทนอดกลั้นถึงที่สุดแต่พอมาวันนี้ พอเขาแค่บอกว่าทหารยิงแต่นิดหน่อยประยุทธ์ยอมไม่ได้ ทำไมทำประยุทธ์แบบนี้ เนี่ยชายชาติทหาร และทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูด แม้กระทั่งตัวทหารที่อยู่บนรางรถไฟฟ้าที่เอ่ยชื่อเอ่ยนามเอ่ยปืนทุกชนิด ผมให้สัตย์ปฏิญาณต่อพระบรม รอห้าที่นี่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างผมพูดความจริงและเอาชีวิตเป็นเดิมพัน พี่สาวผมที่ตายคนอื่นที่ตายถูกกล่าวหา ว่าเป็นผู้ก่อการร้ายว่าฆ่ากันเองว่าเผาบ้านเผาเมือง สาบานต่อหน้ารอห้าตรงนี้ว่าพวกผมไม่ได้เผาไม่ได้ฆ่ากันเอง และมีหน้ามาบอกว่ารัฐบาลอภิสิทธิ์ขึ้นมา ด้วยความชอบธรรมตามระบอบประชาธิปไตยถุย เอาประชาธิปไตยมาบังหน้า แล้วมานั่งด่าคนอื่นว่าละเมิดสิทธิ์ ละเมิดสิทธิรัฐบาล เดินไปไหนมาไหนลงพื้นที่ถูกม็อบไล่ด่าไล่ว่า ถามใจตัวคุณเอง ว่าที่เขาไล่ด่าไล่ว่าคุณเนี่ย เพราะว่าคุณใช่ไหมที่ร่วมกับพันธมิตรล้มรัฐบาลทักษิณคุณใช่ไหมที่อยู่ภายใต้การเมืองที่เน่าทั้งหมดคุณใช่ไหมที่รับผลประโยชน์ของทหารในการรัฐประหารปีสี่เก้าคุณใช่ไหม เพราะฉะนั้นอย่ามาพูดแบบนี้ และนี่ล่าสุดใช่ไหมฮะที่คุณประยุทธ์บอกว่าจะมีการนัดสื่อมาคุยกัน แน่ใจเหรอว่าแน่ใจเหรอว่านัดสื่อมาคุยไม่ได้นัดสื่อมาขู่ ผมว่านะถ้าอยากจะให้เหตุการณ์สงบแล้วพลเอกประยุทธ์ ไม่ต้องเชิญสื่อหรอกเชิญผมไปคนเดียวเลยณัฐพัชร์มาคุยกันนะ ง่ายกว่าหาทางออกในเมื่อคุณเป็นคนฆ่าผมเป็นคนถูกฆ่า และผมบอกเลยนะถ้าปืนชนิดนี้มันยิงนกได้จริงๆอ่ะอย่าให้นกมันไปอยู่บนหัวคุณบ้างแล้วกันผมยิงไม่เลี้ยง แค่นั้นเอง คุยกันง่ายๆ ไม่ต้องมาใช้ภาษาทหารกับผมเอะอะโวยวายผมไม่ชอบ ผมเป็นคนการศึกษาสูงนะ ไม่ได้สูงแค่ไหนเรียนอยู่ชั้นสาม พอดีชั้นสองเป็นของประถมแล้วชั้นล่างเขาเอาไว้เลี้ยงไก่ เท่านั้นเอง และในเวลานี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ไกลบริเวณนี้นะฮะก็อีกสองวันใช่ไหมฮะ จะเป็นวันคล้ายวันเกิดใช่ไหมฮะ เอ่อคือผมไม่ได้มีอะไรกับท่านเป็นการส่วนตัวนะ แต่ว่า คือในครั้งที่แล้วเนี่ยยี่สิบหกเมษาเนี่ย ปรากฏว่าวันวันคล้ายวันเกิดกับพี่สาวผมกมลเกตเขาเกิดวันนั้น แล้วมันก็บังเอิญที่พลเอกเปรมมารับนัดรัฐบาลให้รดน้ำดำหัว แล้วพอดีเนี่ยเช้ามาหนังสือพิมพ์มันขึ้นคู่กัน อ่ารดน้ำดำหัวพลเอกเปรมแล้วรดน้ำเท่ากระดูกน้องเกด ก็เลยมีคนโทรมาถามบอกว่าณัฐพัชร์ ครับ ไม่ทราบว่าวันนี้เนี่ยจะไปรดน้ำเท่ากระดูกพลเอกเปรมได้ที่ไหน คือสองข่าวเอามารวมกัน บางคนเลยบอกจะไปรดน้ำดำหัวน้องเกดที่ไหน นะฮะอันนี้ ต้องขอประทานอภัยคือผมไม่ได้ตั้งใจที่จะอ่านแบบนี้นะอืมแต่นั้นมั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 นพูดไปแล้วก็เลยตามเลย นะแล้ว ยี่สิบหกนี้ใครจะไปรดน้ำเท่ากระดูกพลเอกเปรมก็เชิญนะฮะ แต่เราต้องสัญญากับตัวเราเองนะ ต้องสัญญากับตัวเราเองว่าถ้าเราจะไปเนี่ยเราจะต้องไปที่ประตูหน้า และต้องสัญญาว่าจะไม่ล่วงล้ำไปถึงประตูหลังของพลเอกเปรม มันไม่ได้อันตรายต่อเขาหรอกมันจะอันตรายต่อท่านเนี่ยแหละ สิงเท่าน่ากลัวนะจะบอกให้ นะฮะ เมื่อกี้ เห็นขึ้นมาแต่ละคนก็ ค่อนข้างที่จะแอคทีฟมาพอสมควร ผมก็เลย เอาแบบสนุกสนุกบ้างไม่อยากให้เครียด นะฮะไม่อยากให้เครียดมาก อย่างที่บอกอย่างประเด็นมาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่ที่พูดกันไปเนี่ยหลายคนถามผมนะ ผมประเด็นในเรื่องที่ว่าผู้สูญเสียหลายคนถามว่าแล้วเรื่องนี้ล่ะถามว่า ผมสนับสนุนผมสนับสนุนแต่ว่า ใจเย็นๆนิดนึงนะฮะ ไม่ใช่ว่าเราจะบู๊ทีเดียวเลยมันเป็นประเด็นที่ว่าคล้ายๆกับเราเป็นมวยนำอะ ในเมื่อเราเป็นมวยนำอะ อย่าไปแลกหมัดแลกแล้วจะสุด นะฮะ ใช้แยบเอา แยบไปเรื่อยๆตีวงรอบเวทีแยบไปแยบมาเผลอเตะก้านคอ ดูด้วยคู่ต่อสู้เราอะเราอ่อนผมอ่อนกว่าเขาเยอะ นะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆพอดีเมื่อกี้ก่อนจะขึ้นมาเขาบอกว่าอยากให้ผมร้องเพลงให้ฟัง อยากฟังไหมฮะ เอ่อคือ คือมันมันมัน มันมันเป็นเพลงของเอกชัยศรีวิชัยนะไม่เคยร้องที่ไหน คือมันชื่อเพลงหมากัดอ่ะ คือผมชอบอยู่ท่อนหนึ่งว่าเออเรามา มายืนรออยู่ที่ข้างรั้ว แล้วตอนนี้เราเหมือนก็อยู่ข้างรั้ว <laughs> นะฮะ อ่ะเปิดเปิดเพลงเลยพี่ไม่อยากรอแล้วจะได้รีบร้องและรีบลง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โอมาเถิดนะกะไรแม่มา โอมาเถิดนะกะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะแม่นาโนนใหญ่คนในท่านนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไว ปักธงกันไว้ตรงหน้าจะให้เอกชัยลาไปหรืออย่างไร ผมมาหลายคนกับนักดนตรีเพื่อนบ้านแฟนๆอย่านึกรำคาญไปเลยสายใจ ที่มายืนรออยู่ที่ข้างรั้วเลยให้เพื่อนมันโผล่หัวไปดูข้างในจงเข้าไปดูว่าเขาอยู่หรือเปล่าหากได้ยินหมาเห่าให้รีบออกมาไวๆอันน้องสาวจ๋าดูหมาให้พี่ด้วยอย่าปล่อยให้หมามันกัด ขาของพี่ได้ ของพี่ได้อีเขียวก็แง่งและอีแดงก็รีพี่เลยเอาไม้ทิ่ม ตาหมามันไป หมามันไปแม่หมาของเธอมันช่างดุเสียจริงด้วยมันชอบกัดแต่ปลาย ขาของพวกผู้ชายพวกผู้ชายพี่ก็สวยเอ้ยเพื่อนก็สวยต่างถูกหมากัด ป่วยจนเดินไม่ไหวจนเดินไม่ไหวสงสารเพื่อนมันป่วยมันยืนเอามือกุม ขาบอกว่าแทบเป็นไข้ โอมาเถิดนะกะไรแม่มา โอมาเถิดนะกะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะแม่นาโนนใหญ่คนในสนุกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไวบ้านพี่นั่นอยู่สุพรรณบ้านจอมขวัญอยู่เมืองเพชรบ้านพี่นั่นอยู่สุพรรณบ้านจอมขวัญอยู่เมืองเพชรแล้วพี่อุตส่าห์มา เยี่ยมเธอรู้ไหมเธอรู้ไหมอุตส่าห์มาเยี่ยมพี่มาจากราชบุรีและอยากจะมาดู หน้าว่าใหญ่แค่ไหนว่าใหญ่แค่ไหนอุตส่าห์ ลืมเนื้อ ก็เลยไม่โดดไป เยี่ยมเธออีกต่อไป โอมาเถิดนะกะไรแม่มา โอมาเถิดนะกะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะแม่นาโนนใหญ่คนในทนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไว โอมาเถิดนะกะไรแม่มา โอมาเถิดนะกะไรแม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะแม่นาโนนใหญ่คนในทนึกสนุกลุกขึ้นขยับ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 เข้ามาไวไว นะเจอกันแต่เพียงเท่านี้ก่อนและเดี๋ยวเจอกันทุกกีบสี่ทุกเวที อยากให้รู้ไม่ต้องการอะไรแค่ความยุติธรรมไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่านี้ ต้องการชีวิตอิสรภาพของตัวเองแค่นั้น โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับขอบพระคุณมากครับ
ตบมือดังๆนะครับ ให้กับน้อง ณัทพัชนะครับนะ นี่ขนาดลูกชายนะครับนะยังเจอไปหลายดอกอย่างนี้แล้ว พวกอมาตยามาเฟียจะนอนหลับหรือเปล่าครับเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่าต้องเพิ่มยาหรือเปล่าครับนะอมาตยามาเฟีย ถ้าเป็นแม่จะขนาดไหนครับ เป็นหญิงเหล็กหญิงแกร่งครับ นะที่ไม่ก้มหน้าก้มตานะครับขอทานความยุติธรรมของประเทศไทยนะครับไม่เคยครับท่านปฏิเสธมาตลอดครับ ถ้าขบวนการยุติธรรมประเทศนี้ ไม่มีให้ตามสิทธิ ของประชาชนพึงมีพึงได้เนี่ยท่านไม่ไปขอทานนะครับ ขอตบมือดังๆต้อนรับ แม่น้องเกดหญิงเล็กไม่ยอมก้มหัวให้อำนาจหน้าไหนใดๆนะครับดังๆครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ต้องบอกว่า เป็นครั้งแรกค่ะ ที่มาได้ขึ้นเวทีนี้ ต้องขอขอบคุณพี่พลดนะคะ ที่เป็นผู้จัดการเวทีทำให้เราได้มีโอกาสมาได้พบพี่น้องที่นี่ ก็จะบอกว่าพอดีลูกชายขึ้นไปก็ฟันไปหลายดอกแล้ว ป่านนี้ประยุทธ์ก็คงนั่งกุมขมับนะกูสายเงียบแล้วเงียบแล้วเงียบแล้ว มันก็ยังด่ากูไม่เลิก คือว่ามันไงอะ ลักษณะว่าประเทศนี้นะคะ อันนี้ต้องยอมรับนะว่าคุณทำตัวของคุณเองทำให้เรารู้ว่าตอนนี้ประเทศเนี้ย มีผู้นำในกองทัพที่มันบ้า บ้าไม่พอยังโง่อีกต่างหาก ออกมาปกป้องลูกน้องเนี่ย คุณต้องปกป้องความจริงแต่คุณต้องปกป้องแบบผิดผิดผิดเนี่ย ก็ไม่มีใครเห็นด้วยกับคุณ เหตุการณ์ปีห้าสามเนี่ย ประชาชนทั้งประเทศมองเห็น สื่อต่างชาติมองเห็นทุกๆประเทศเขาเห็นหมด ว่าใครเป็นผู้กระทำให้คนตาย ประชาชนถูกยิงตายเพราะใคร แต่คุณยังออกมาพูดได้เลยว่าอะไรไหมทหารไม่ได้ทำทหารไม่ได้ฆ่า ประยุทธ์มันพูดเหมือนมันตาบอดนะ ดิฉันคนหนึ่งเป็นผู้เป็นแม่ผู้สูญเสียถามว่าตั้งแต่ปีห้าสามที่ฉันไปร้องขอความเป็นธรรมเนี่ย สองปีเต็มๆที่มันไม่กระดิกกระเดี้ยเลยทุกๆหน่วยงาน แม้กระทั่ง ดี เอส ไอ ที่พยายามดึงเรื่องทั้งหมดทุกคดีเข้าไปอยู่ในมือ เพื่อที่จะว่าอะไรไหมคะสนองพระคุณพระเดชของใครอภิสิทธิ์เวชชาชีวะซึ่งณเวลานั้นคุณฆ่าคนแล้วคุณก็ยังลอยนวลเป็นนายกได้ต่อ คดีอย่างนี้นายนี่ไม่ขับเคลื่อนเลยดิฉันเป็นคนไปร้องขอเอง เอาครกกระบากสากกระเบือไปให้ทาริสเป็นคนแรก ขณะนั้นยังมีอะไรไหมคะ ยังมีพรกฉุกเฉินคุ้มหัวพวกเราอยู่เลยครอบกะลาไว้เลยขยับไปไหนก็ไม่ได้ทหารจะตามตลอด ดิฉันก็ไปร้องขอความเป็นธรรมทุกที่แต่เดี๋ยวนี้ไปมากหน่อยดิฉันบอกว่า คุณจะตรวจสอบแล้วคุณจะสืบค้นอะไรก็แล้วแต่ในเหตุการณ์ของคนตายเนี่ยดิฉันไม่ว่าแต่คุณจะต้องแถลงการให้ประชาชนได้รับทราบอย่างน้อยๆเดือนละหนึ่งครั้งเกี่ยวกับความคืบหน้าในการที่คุณสืบค้น ซึ่งทาง ดี เอส ไอ ก็มีความจำเป็นนะเวลานั้นคุณธาริตมีความอึดอัดมากเพราะหนึ่งในตอนนั้นวาระของคุณก็เป็นคณะกรรมการของสอชด้วย และก็มากินตำแหน่งของอธิบดี ดี เอส ไอ ด้วย มันเป็นการที่ว่าคุณต้องทำคดีตัวเองด้วยนะตอนนั้นธาริต มันก็เลยเป็นการที่ไม่ขับเคลื่อนไม่ยอมที่จะแถลงการให้ทราบว่าเขาไปถึงไหนอะไรยังไงแต่ดิฉันก็ไม่ยอมก็ต้องไปร้องขอตลอดก็เลยมีความจำเป็นธาริตจะต้องออกมาแถลงข่าว ดี เอส ไอ ออกมาแถลงข่าวเป็นระยะแต่เดือนนึงเดือนหรือเดือนกว่าในครั้งหนึ่งไม่เคยให้ดังนั้นแต่ณเวลานี้ ได้มีรองอธิบดีคนใหม่ ดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณท่าน ที่ท่านกล้าออกมาต่อกรกับทหาร เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคนเจ็บคนตายและผู้ที่เรียกร้องความ ประชาชนทั้งหลาย ท่านคือนั้นก็คือท่านพันตำรวจเอก ประมุข อ่าขอโทษนะคะท่านพันตำรวจเอกประเวศค่ะ ท่านออกมากล้าต่อกรเพราะท่านถือว่าท่านทำหน้าที่ตรงนี้ทางท่านต้องการทำความเป็นธรรมให้มันปรากฏขึ้นมาว่าใครเป็นผู้สั่งฆ่าใครเป็นผู้บงการ แล้วพอเขาเฉลยออกมาว่าภายในวันสองวันนี้เราจะขอสอบปากคำกับเจ้าหน้าที่สองท่านที่อยู่ในภาพ นั่นแหละคือเป็นการที่ว่า ดี เอส ไอ เขาไปทำผลงานแล้วเขาต้องแถลงให้เราได้รับรู้เป็นสิ่งหนึ่งที่ท่านประเวศเป็นคนที่ทำต่อจากที่ดิฉันไปร้องขออันนี้ดิฉันต้องขอขอบพระคุณ แต่มันเป็นการสวนทางกับ ประยุทธ์จันทร์โอชา ที่ท่านที่ท่านได้รับรู้ว่าทหารกำลังจะถูกตรวจสอบก็เลยออกมาในการเต้นแรงเต้นกาอยู่ไม่ได้แล้วกู ถ้าลองกูเงียบๆทหารติดคุกแน่ เพราะฉะนั้นเลยออกมาแก้เกี้ยวว่ากูจะต้องไปล็อบบี้รัฐบาลนะกูต้องไปล็อบบี้ทาริสนะมึงให้ทาริสกับรัฐบาลเนี่ยไปล็อบบี้ ดี เอส ไอ ไว้ว่าอย่าพูดอย่าเผยคดียังไม่สิ้นสุด ทำอย่างกับเขาไม่รู้แน่ บ้าเอ้ย เขารู้มาตั้งแต่ปีไหนแล้วพวกเรารู้มาตั้งแต่ปีไหนแล้วแต่หน้าที่หน้าสื่อเขาต้องประกาศให้ประชาชนรับทราบแต่ตอนนี้มีความรู้สึกว่าท่านกำลังจะล็อบบี้ ไม่ให้ ดี เอส ไอ แถลงข่าวในการสอบสวนสืบสวนที่เราต้องการรู้เป็นลำดับขั้นตอนถามว่า คุณใช้อำนาจอะไรประยุทธ์ อำนาจของผบ.ทบ.ที่คิดว่าคุณมีอำนาจล้นฟ้าในประเทศนี้หรือไม่ แต่ฉันจะบอกให้นะ ถ้าคุณนะคิดอย่างเงี้ยผิดซะแล้วอำนาจของประชาชนนะมันเหนือกว่าคุณ เหนือกว่ากองทัพค่ะ ขอว่าให้ท่านน่ะสงบ และให้ขบวนการยุติธรรมเป็นผู้ดำเนินไป อย่าติด ต้องยอมรับนะว่าทหารเนี่ยเขาติดประเพณีค่ะมันเป็นประเพณีมานานแล้วว่าถ้ากูฆ่าคนแล้วกูไม่ต้องติดคุก ก็เลยถือประเพณีนี้มาตลอดเวลาพอในเหตุการณ์ปีห้าสามตอนนี้มันปิดมันผิดไปตรงที่ว่าทุกอย่างมันต้องเข้าไปอยู่ขับเคลื่อนกับความขบวนการยุติธรรมทีนี้ก็เลยทำให้ทหารเนี่ยออกมาเต้นแรงเต้นกาเพราะรับไม่ได้ เพราะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองผิด ตัวเองฆ่าเขาอะ แล้วคุณยังหน้าด้านบอกได้ว่าทหารไม่ได้ฆ่าทหารไม่ได้ทำฉันเลยบอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่ามึงถอดเครื่องแบบนั้นแล้วไปนุ่งผ้าถุงแทน แกนนำนปชเขายังกล้าบอกเลยถ้าสอบมาแล้วถ้าเขาผิดเขายังยอมรับอ่ะ แล้วคุณเป็นใครอ่ะ เป็นชายชาติทหารท่านั้นถ้าคุณทำผิดคุณก็ต้องยอมรับได้สิ เพราะฉะนั้นดิฉันถือบอกเลยบอกไม่ได้ให้ราคากับนายแม่ทัพนายกองคนนี้เลย แล้วก็อย่างนี้ก็พอดีก็ได้ทราบข่าวมาเราว่าจะมีการตั้งเปลี่ยน ตำแหน่งโผทหารกันในเร็วๆนี้จะมีนายทหารขึ้นทั้งขึ้นทั้งลงทั้งปลดเกษียณกันวุ่นวายไปหมด แต่ที่ทราบมาเราเราจากหน้าข่าวก็คือเห็นมีข่าวว่า กองทัพภาคที่หนึ่งนี้จะได้ผู้บัญชาการคนใหม่ เป็นคนเดียวกับที่โดนระเบิดตรงแยกคอกวัวนะแต่ไม่ตาย ไม่ทราบว่าเห็นได้ข่าวว่าจริงไม่จริงก็เศษระเบิดไปตกอยู่ระหว่างวางขาพอดีเลย อะไรมันขาดไปมั่งก็ไม่รู้นะแต่นี่นะขนาดขนาดขาดไปนิดหน่อยหรือจะขาดทั้งหมดเราก็ไม่รู้นะยังได้รับปูนบำเหน็จได้ มีตัววางแนวเลยว่าคุณจะได้เป็นแม่ทัพภาคหนึ่ง นี่ถ้าบอกแล้วถ้าขาดทั้งพวงนี่ของสายแม่งได้เป็นผบทบเลยเนี่ย ดิฉันบอกไปเลยนะคะว่าทหารเนี่ยดิฉันเคยบอกไปแล้วว่า นายทหารที่ได้รับยศตำแหน่ง หลังจากได้คุณสังหารประชาชนเนี่ยแล้วคุณได้ดิบได้ดีได้เลื่อนยศเนี่ยคุณจะไม่มีความสุขกับยศตำแหน่งของคุณเด็ดขาดฉันขอสาปแช่งทุกๆคน เวรกรรมนั้นมันจะขอตกไปถึงชั่วลูกชั่วหลานคุณทุกๆคน ขอให้รับทราบไว้เถอะว่าประชาชนเขาไม่ให้อภัยเด็ดขาด ถ้าทหารยังไม่จุดมังไม่รู้จักสำนึกผิดแล้วออกมาขอโทษประชาชนด้วยความจริงใจไม่ใช่แกมบังคับหรือจนต่อหลักฐาน ถ้าคุณออกมาขอโทษประชาชนด้วยความจริงใจด้วยความสำนึก และรับปากว่าคุณจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง ประชาชนอาจจะให้อภัยกับคุณได้ นะคะเพราะที่ฉันถือว่า สิ่งที่ดิฉันบอกกับนายทหารทุกคนว่าเราไม่ได้เกลียดท่านโดยตรงหรือไม่ได้เกลียดใครทุกคน เราบอกเราไม่ได้เกลียดทหารชั้นผู้น้อยหรืออะไรทุกคนนะ เพราะดิฉันไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรโดยตรงแต่ยกเว้นดิฉันขอ ขอไว้หลายๆคนที่เกี่ยวกับแม่ทัพนายกองที่มึงร่วมสังหารประชาชน เพราะตอนนี้ทุกคนได้รับตำแหน่งใหญ่ๆกันไปหมดเลย แต่บอกได้เลยเพราะวันนั้นเมื่อวันที่สิบเก้าก็เชิญดร.ประแสงขึ้นดร.ประแสงก็พูดในความเครียดแค้นว่าประเทศนี้ มันเป็นประเทศอะไร ลงท้ายประเทศเนี่ยเหี้ยทุกคำ <laughs> คือความอัดอั้นของประชาชนไงว่าเอ๊ะทำไมประชาชนเนี่ยเรามองดูแล้วเนี่ยเราเลือกตั้งเราเลือกตั้งมาแล้วรัฐบาลของเราเนี่ยเราเลือกมาแล้วเราพอใจแล้วที่เราได้รัฐบาลนี้ขึ้นมาบางสิ่งบางอย่างที่รัฐบาลทำไม่ได้เราก็ต้องร้องขอว่า ท่านทำเถอะ ประชาชนอยู่ข้างท่าน กองทัพ ถ้าเขาลิดรอนสิทธินายกมากประชาชนนี่แหละจะเป็นฝ่ายตอบโต้เองเพราะกองทัพต้องอยู่ใต้อำนาจของนายกรัฐมนตรีผู้นำประเทศกองทัพต้องอยู่ใต้อำนาจของประชาชนที่เสียภาษีให้ท่าน ทหารต้องอยู่เคียงข้างประชาชน สิ่งที่ฉันจะฝากบอกตรงนี้ก็คือให้ ทหารทุกท่านไปคิดไปตรองได้ดี ว่า เหตุการณ์ข้างหน้าถ้ามีแบบนี้ในอนาคตเราไม่รู้ว่าณประเทศตอนนี้มันยังถามว่าจะให้มีการเปลี่ยนแปลงหรือการเรียกร้องเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะสำเร็จ แต่ฝากบอกไว้แล้วเกิดมีแม่ทัพนายกองคนใดคิดสั่งให้ท่านมาฆ่าประชาชนเพื่อหวังอำนาจของตัวเองจงหันปากกระบอกปืนไปซัดกับหัวมันซะ อย่าหันใส่ประชาชนเพราะท่านต้องคิดในใจว่าท่านคือคนของประชาชนท่านเป็นทหารของประชาชนจงรักและเคารพประชาชนให้มากๆเหมือนที่ประชาชนจะรักท่านมากๆเหมือนกันนะคะอันนี้แม่เกดฝากไว้แค่นี้นะคะและเดี๋ยวโอกาสหน้าได้พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
พี่น้องครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ คุณแม่น้องเกดพี่น้องครับนี่คือหัวใจของคนที่ไม่ยอมแพ้ครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ ค่ำคืนนี้ พวกเราที่มา ขอให้พี่น้อง ได้เชื่อมั่นแล้วก็ภูมิใจ ในความเป็นคนไทย ที่จะมาแสดงเจตจำนงในการสืบทอดเจตนารมณ์ของคณะราษฎร พี่น้อง วันนี้เราจะมีพิธีการ เราจะมีแถลงการ ซึ่งถือว่า เป็นแถลงการฉบับแรก ของประชาชน ที่จะประกาศสืบทอดเจตนารมณ์คณะราษฎร เพื่อให้ อำนาจซ้อนอำนาจ